สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Thai Guy Cooking นะครับ วันนี้จะมาทำเส้นใหญ่ราดหน้าสูตรแบบฮ่องกงฮ่องกงนะครับผมสูตรจีนๆหน่อยนะครับ ก็ วันนี้นะครับมันเป็นเมนูที่มีคนคอมเมนต์มานะครับ ว่าอยากทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำในสไตล์ของแบบว่า home cook นะครับ ไม่มีเตาฟู่เนี่ยจะทำยังไงให้มันเส้นใหญ่หอมนะครับ เหมือนไปกินที่แบบภัตตาคารที่เขามีแบบเตาแรงๆนะครับ ผมเราก็เนี่ยใช้เตาปิกนิกโง่ๆของผมนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจุดไฟก่อนนะครับ ให้กระทะมันร้อนก่อนนะครับ เราจะสังเกตนะครับว่ามันมีควันขึ้นนี้แปลว่ากระทะเราร้อนแล้วนะครับ เราใส่น้ำมันนะครับ ผมใส่นิดเดียวนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วเราก็ เคลือบนะครับร่อนให้มันเคลือบกระทะนะครับ สังเกตนะครับ นี่เป็นเตาปิกนิกโง่ๆอย่างนี้นะครับ ผมเดี๋ยวจะทำให้เหมือน ที่เขามีเตาฟู่เลยนะครับ โอเคครับ เราก็ใส่เส้น ใหญ่นะครับ ของเราลงไปครับ แล้วเราก็ใช้ ส้นตะหลิวเนี่ยนะครับ ผัดนะครับ ยีๆไปนะครับ ผม ให้เขาโดนกระทะเยอะๆนะครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับ โอ้ตักไม่ขึ้นเนี่ยครับ เส้นของเราจะมีสีไม่ไหม้อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ คือความหอมครับ ควันจะเยอะหน่อยนะครับ มันเป็น สีจาก ความหอมกระทะนะครับ เราจะไม่ใช้ซีอิ๊วดำนะครับ ในการผัดนะครับ ที่ฮ่องกงเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำให้มันเกิดสีนะครับ ผม มันจะเกิดสีจากการผัดเนี่ยแหละครับ โอเค นี่ครับ เป็นสี แบบนี้นะครับ ใช้ได้แล้วครับ ให้ดูนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีรอยไหม้จากกระทะนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำเลยนะครับ ผัดแบบผมเนี่ยแหละ นะครับ ครับผมเปลี่ยนกระทะนะครับ ไม่ได้มีเหตุผลอะไรนะครับ คือไอ้กระทะนั่นนะเดี๋ยวผมจะเอาไปทำผัดซีอิ๊วต่อนะครับเดี๋ยวกระทะมันเลอะนะครับขี้เกียจล้างนะครับ ผมโอเคครับ น้ำมันนะครับ อยู่ในกระทะแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่หมูหมักนะครับ หมูนุ่มนะครับ หาดูได้ใน ช่องของผมเนี่ยนะครับ search เลยครับ วิธีหมักหมูนุ่มนะครับ แล้วก็ผัดก่อนครับ ผัดให้หมู สุกนะครับ พอหมูเราเริ่มสุกนะครับ เราก็จะใส่ นี่ครับ ผักครับ ผมใส่ เห็ดหอมลงไปก่อนนะครับ คือจริงๆอ่ะ เรา ที่เขาขายนะครับ ตามภัตตาคารเขาใส่แค่คะน้าหรือคะน้าฮ่องกงนะครับ แต่พอดีอันนี้ทำเองนะครับ ก็อยากกินผักหลายๆอย่างนะครับ ใครที่มีผักตามชอบนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ จะเป็นข้าวโพดอ่อน ดอกกระหล่ำบรอกโคลี่นะครับ ให้ทำแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็เติมน้ำซุปนะครับผม ตอนนี้นะครับราดหน้าเราเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็เบาไฟลงนะครับ เพราะว่าเราจะปรุงนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ เราปรุงแล้วก็ชิมมันจะใช้เวลานะครับ ผม ก็น้ำมันหอยครับ ถ้าสูตรกวางตุ้งเนี่ยฮ่องกงเนี่ยน้ำมันหอยจะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วย ซอสปรุงรสครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรสเนี่ยจะให้ความหอมกับ เขาเรียกว่าอะไรนะสีนะครับ ไม่ต้องไปใส่ซีอิ๊วดำนะครับนี่พอเทไปสีมาแล้วครับ สีเริ่มเข้มขึ้นแล้วครับ แล้วก็ตัดรสนะครับ ด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เดี๋ยวราดหน้าเนี่ยเราทำกลางๆไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวใครชอบหวานชอบเค็มไงเราให้เขาปรุงเพิ่มได้นะครับ ผมเคยไปกินราดหน้ามาร้านหนึ่งนะครับ ร้านที่แบบมีสาขาแฟรนไชส์เยอะๆนะครับ ผม ไปกินมาไม่ชอบเลยครับ เพราะว่าเขามาถึงเนี่ยเขาหวานแบบ หวานเจี๊ยบเลยครับ หวานเหมือนแบบเหมือนคนใส่น้ำตาลอัดไป2ช้อนแล้วอย่างเงี้ยเราไม่มีโอกาสได้ปรุงเลยครับ กินแล้วก็แบบ วางช้อนไม่ชอบนะครับ เราก็รอเขาเดือดขึ้นมาอีกครั้งครับ โอเคครับ พอเดือดขึ้นมาอีกครั้งเราชิมแบบที่อร่อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่แป้งมันนะครับ ผม ค่อยๆใส่นะครับ แป้งมันฮ่องกงนะครับ หรือจะเป็นแป้งข้าวโพดก็ได้ หรือแป้งมันสำปะหลังก็ได้นะครับ แล้วเราก็คนไปนะครับ คนไปเราก็ดูความเหนียวนะครับ ที่เราต้องการเนาะแต่ละคนก็ ชอบไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่เลยนะครับ เนี่ยครับของผมชอบประมาณนี้นะครับ หนืดๆนิดๆมันก็สังเกตได้ไอ้ฟองที่มันเดือดมันจะเดือด มันจะปุดช้าลงนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนท้ายนะครับ ผมใส่นี่ครับ เหล้าจีนนะครับ ผม ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ น้ำมันงาครับ โอเคครับ แล้วเราก็คนนะครับ ให้แอลกอฮอล์ระเหยนะครับ เราก็จะได้เกรวี่แสนอร่อยแล้วนะครับ ผมเป็นรสชาติแบบจีนๆนะครับ มันจะไม่เหมือนกับราดหน้าไทยนะครับราดหน้าไทยเขาจะใส่กระเทียมกับเต้าเจี้ยวด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ใส่นะครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปราดเส้นของเรากันครับ เส้นสีสวยของเรานะครับ ที่ผัดไว้แล้วนะครับ เราก็จะ ราดเขานะครับ เสร็จแล้วครับราดหน้าสไตล์ ฮ่องกงของผมนะครับ ก็ บอกไปหมดแล้วนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก็ ลองไปทำกันได้นะครับ จริงๆก็ทำไม่ยากนะครับในของผมใช้เตาปิกนิกทำนะครับ ไม่ได้เตาฟู่ด้วยนะครับ เตาปิกนิกที่แบบไฟมันไม่แรงสุดๆนะครับ ก็ทำตามวิธีผมเลยนะครับ รับรองได้แบบนี้แน่นอนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่นะครับ งั้นผมต้องขอตัวลาไปทานราดหน้าสไตล์ฮ่องกงของผมก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ